บ้านเกิดอ๋อม อรรคพันธ์โผล่อีกทีมีเจ้าตัวน้อย สิบสี่ ปีแล้วกับชีวิตบนเส้นทางสายมายาของผู้ชายที่ชื่อว่าอ๋อมอรรคพันธ์นมาศที่กว่าจะได้เป็นพระเอกช่องหลากสี ผู้ชายคนนี้ต้องพิสูจน์ฝีมือทางการแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเขามีดีมากกว่าแค่หน้าตาหล่อ ก่อนที่อ๋อมจะได้มาเป็นพระเอกนั้น เส้นทางเริ่มต้นสู่อาชีพนักแสดงของเขาก็เหมือนกับดาราหลายๆคนที่ต้องผ่านการเล่นถ่ายแบบเล่น เอ็ม วี จนความหล่อเตะตาผู้ใหญ่และถูกเรียกตัวให้มาชิมลางงานแสดง แต่ก่อนที่อ๋อมอรรคพันธ์จะได้เป็นพระเอกเต็มตัว เคยเล่นบทรองในละครเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์ซึ่งละครเรื่องนี้ทำให้อ๋อมได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพราะตอนนี้พระเอกหลายคนของช่องหลากสีต่างทยอยออกไปเป็นนักแสดงอิสระจะเหลือรุ่นพี่อยู่ในช่องไม่กี่คนแล้ว และอ๋อมอรรคพันธ์ก็เป็นหนึ่งในนั้น งานนี้เราเลยขอถามความรู้สึกของอ๋อมว่าตอนนี้ได้เป็นพระเอกพี่ใหญ่ของช่อง ความรู้สึกเป็นอย่างไร กดดันหรือเปล่า ทำเอาเจ้าตัวหัวเราะเสียงดัง ก่อนตอบว่าตอนนี้เป็นคนที่ต้องมีน้องๆมาเคารพแล้ว เมื่อก่อนต้องยกมือไหว้พี่ๆ แต่ตอนนี้ถูกน้องๆยกมือไหว้ ยิ้มก็รู้สึกว่าเรามาถึงจุดนี้เราเป็นพี่ใหญ่แล้ว แต่ผมก็ดีใจนะที่ตัวเองสามารถอยู่ได้มาจนถึงวันนี้ ยังมีงานละครอย่างต่อเนื่อง และดีใจกับช่องที่มีน้องๆที่มีฝีมือมีแววมีอนาคตที่จะไปได้ไกลมาทำงานกับช่องอีกเยอะเลย มาช่วยๆกัน แต่เอาจริงๆ ตำแหน่งพระเอกนั้น อายุของพระเอกมีเวลาจำกัด อ๋อมมองตัวเองไว้อย่างไร อยากให้คนจำภาพเป็นพระเอก เมื่อถึงวันหนึ่งที่ต้องหยุดก็หยุดไปเลย หรือว่าเป็นนักแสดงต่อไป เล่นได้ทุกบทบาท ซึ่งพระเอกหนุ่มส่งยิ้มละมุนประกายตาแวววาว ก่อนตอบคำถามนี้ว่าผมอยากให้คนมองผมในภาพของการเป็นนักแสดง เพราะผมรู้ว่าวันหนึ่งคำว่าพระเอกมันมีวันหมดอายุของมัน แต่ว่าผมอยากจะประคองคำนี้ไว้ให้นานที่สุด ถ้าวันหนึ่งมันไปต่อไม่ได้ ผมก็พร้อมจะแปลผันตัวเองไปในบทบาทอื่นๆ ไม่จำเป็นจะต้องติดภาพพระเอก ผมพร้อมแต่ก็จะประคองให้นานที่สุด พยายามดูแลตัวเอง พยายามทำให้เราดูเหมือนเดิมมากที่สุด ประคองไว้ก็เชื่อว่าอย่างน้อย สี่ถึงห้า ปีก็คิดว่าได้นะ หัวเราะ พร้อมเปลี่ยน แล้วพร้อมลองทุกบทบาท ยกเว้นบทพ่อนะ เอาไว้ก่อน หัวเราะ บทนี้ยังไม่ถึงเวลาจริงๆ ส่วนที่แฟนๆถามว่าหนุ่มอ๋อมหายไปไหนเป็นปี ด้วยสถานการณ์ที่ผ่านมาจึงต้องเบรกงานในวงการ และทารกที่อุ้มนั้นไม่ใช่บุตรแต่อย่างใด แต่เป็นหลานสุดที่รักของหนุ่มอ๋อม